สวัสดีครับผมก็พบกันครับอีกครั้งหนึ่งวันนี้ตรงกับวันที่เก้ากุมภาพันธ์ปีหกแปดนะครับในคลิปนี้ก็จะลองมาสำรวจเกี่ยวกับเรื่องของแนวคิดถ้าสมมติว่ามีการอนุญาตให้ประชาชนเราพูดถึงในภาพประชาชนพลเรือนเลยนะครับว่า ในการอนุญาตใบปหนึ่งสองก็คือพกพาปืนติดตัวไปในที่ต่างๆนะถ้าสมมติว่ามีการอนุญาตเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยหรือจะส่งผลอย่างไรนะเปรียบเทียบข้อดีข้อเสียนะครับเดี๋ยววันนี้จะลองพูดคุยให้ฟังกันแต่ก็ต้องออกตัวนะครับว่าเป็นคลิปที่ไม่ใช่เป็นการชักนำชี้นำ นะเป็นเพียงแค่การสะท้อนมุมมองจากหลายๆด้านดู นะเดี๋ยวเรามาฟังนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างอาวุธปืนนะครับที่ผมเนี่ยกำลังจะหยิบยกขึ้นมา มีหนึ่งกระบอกนะครับนั่นก็คือ กระบอกนี้ ขนาดจุดสี่ห้า เอ ซี พี จับถือปืนนะครับตรวจสอบความปลอดภัยนิ้วอยู่นอกกลไก ปลดแมกกาซีนวางไว้นะครับดึงสไลด์ ตรวจเช็คว่าในรังเพลิงไม่มีกระสุนปืนปลอดภัยนะครับทำทุกครั้งในการจับถืออาวุธปืน นะ ละเลยไม่ได้นะครับ เรื่องของความปลอดภัย นะครับ ครับผมทีนี้เรามามองนะครับในเชิงบวกดูถ้าสมมติว่าคนคนหนึ่งได้รับการอนุญาตนะครับให้มีแบบปหนึ่งสองก็คือใบพกพาติดตัวนะจากท้องที่นั้นๆนะครับพกพาแล้วจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับแน่นอนนะผมก็มองว่ากว่าที่คนคนหนึ่งจะได้รับการอนุญาตนะครับแบบปหนึ่งสองเนี่ยเขาก็ต้องมีเรื่องของหลักเกณฑ์ในการพิจารณาอย่างถี่ถ้วนรอบคอบพอสมควรแล้วมีความจำเป็นจริงๆในการที่จะออกใบอนุญาตให้ได้เพราะว่า คนที่เป็นคนรับรองนะคนเซ็นเนี่ยก็มีความเสี่ยงว่าเซ็นให้กับคนคนนี้ไปแล้วเนี่ยเขาจะใช้ปืนนะเรียกว่าครึ่งหนึ่งเนี่ยพร้อมใช้งานอาวุธปืนแล้ว ดังนั้นเนี่ยในการที่จะเซ็นออกไปก็ต้องมีความมั่นใจว่าคนคนนั้นจะต้องเป็นคนที่ใช้ปืนอย่างระมัดระวัง นะแล้วถ้าเผื่อว่าเจอเหตุร้ายจริงๆคนคนนั้นก็จะสามารถใช้ปืนนะครับกระบอกที่ได้รับอนุญาตนะครับแบบปหนึ่งสองเนี่ยได้อย่างมีประสิทธิภาพได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายถูกตามหลักนะครับในกระบวนการป้องกันชีวิตและทรัพย์สินของตนเอง นะจากสถานเบาไปหาหนักนะครับคนคนนั้นก็มีความเสี่ยงอยู่ในการที่เซ็นเพราะนั้นกว่าจะได้แต่ละคนแต่ละใบก็ไม่ง่าย แล้วผมอยากให้ชมภาพคลิปวิดีโอนะครับที่ผมเนี่ยกำลังขึ้นอยู่ในเวลานี้ นะครับนั่นก็คือชายสูงอายุถูกโจรเนี่ยดักนะครับแล้วก็จอดรถขวางหน้าจากนั้นโจรเนี่ยบุกลงมานะครับชายท่านนั้นก็ได้ใช้อาวุธปืนนะที่มีอยู่นะครับที่พกติดตัวเนี่ยทำการยิงสกัด นะเรียกว่าเป็นการป้องกัน นะป้องกันตัวจริงๆเลยจากที่เรากำลังเห็นอยู่นะครับในเวลานี้ คิดในเชิงกลับนะครับถ้าสมมติว่าชายคนนั้นเนี่ยไม่ได้มีอาวุธในการป้องกันตัวจะเกิดอะไรขึ้นแน่นอนนะครับว่าโจรลงมาขนาดนั้นเนี่ยย่อมหมายที่จะเอาทรัพย์สินหรือแม้กระทั่งหมายจะเอาชีวิตของชายชรานะครับท่านนั้นนะเพราะนั้นก็สมน้ำสมเนื้อแล้วนะครับที่เขาเนี่ยพกไปแล้วก็ใช้เชิงป้องกันจริงๆนะอันนี้ก็ชื่นชมนะครับชื่นชมแต่ถ้าเผื่อว่ามาสะท้อนนะครับในเรื่องของมุมกฎหมายในเมืองไทยโอ้โห ก็จุกๆกันทีเดียวนะครับในเรื่องของข้อหาการพกพาอาวุธปืน นะถ้าเผื่อมีใบปหนึ่งสองแล้วก็ต้องไปสู้คดีนะครับว่าการกระทำนั้นเกินกว่าเหตุหรือไม่ นะครับก็ยากอยู่ในเชิงของการใช้งานแต่ถามว่าดีไหมผมก็ตอบว่าดี นะในเชิงของการป้องกันเพราะว่าชีวิตมีแค่ชีวิตเดียวถ้าเผื่อว่ามีใครเนี่ยจะมาพรากเราไป เราก็มีสิทธิ์ที่จะป้องกันชีวิตของเราหรือแม้กระทั่ง ชีวิตของคนรอบข้างถ้าเราพิจารณาเห็นแล้วว่าคนเหล่านั้นเนี่ยชีวิตของเขาเนี่ยมีค่าที่เราเนี่ยสามารถแลกชีวิตของเราเนี่ยให้กับเขาได้เราก็มีสิทธิ์ที่จะป้องกัน นะอันนี้ผมมองว่าดีแล้วก็เห็นด้วยนะครับและอีกหลายๆเหตุการณ์นะครับที่โจรเนี่ยมักจะบุกปล้นนะไปกับประชาชนผู้บริสุทธิ์นะครับแล้วประชาชนเหล่านั้นไม่มีสิทธิ์ที่จะป้องกันหรือทำอะไร นะในการที่จะช่วยเหลือตัวเองหรือว่าช่วยเหลือคนรอบข้างได้เลย โดนเป็นฝ่ายกระทำอย่างเดียวอันนี้ไม่แฟร์นะไม่แฟร์มุมที่ดีก็คือดีแล้วนะครับที่มีการอนุญาตแต่การอนุญาตนั้นจะต้องใช้ความระมัดระวังและก็รอบคอบพอสมควร นะตรงจุดประเด็นนี้ก็มีจุดที่น่าคิดนะครับตรงที่ว่าแล้วคนอื่นๆล่ะที่ไม่มีใบปหนึ่งสองเนี่ยเขาไม่มีสิทธิ์หรอที่จะป้องกันชีวิตของเขายามที่เขาเนี่ยเดินทางไปยังพื้นที่อันตรายพื้นที่เสี่ยง นะอันเนี้ยยากอยู่นะครับแต่ก็อย่างที่ผมเนี่ยได้แจ้งบอกไปนะครับว่าการที่เราจะมีปืนพกพาติดตัวจะต้องมีการขออนุญาตนะครับให้เป็นหลักเป็นเกณฑ์นะจากนายทะเบียนท้องที่นั้นๆนะครับการที่เราจะพกไปโดยพลการมันก็อาจจะกระทำได้ถ้าเราแบกรับความเสี่ยงในเรื่องของความผิดต่างๆที่จะเกิดขึ้นถ้าเรายอมรับสิ่งเหล่านั้นได้นะครับในเรื่องของความผิดที่เผื่อนะครับบางทีเนี่ยเราอาจจะเจอนะครับเจ้าหน้าที่บ้านเมืองในการตรวจสอบบังคับจับกุมนะก็ไม่เป็นไรนะครับก็เสี่ยงได้ นะแต่ก็มันก็พูดยากนะประเด็นแบบนี้พูดยากมากนะครับชีวิตเราเราก็หวง ชีวิตเราเราก็รักนะครับในการที่จะปกป้องอันนี้คือมุมที่ที่ผมเนี่ยมองว่าเห็นด้วยนะครับแต่กลับกันนิดนึงนะครับถ้าสมมติว่า มองในเชิงของเชิงลบนะในการที่เราจะเอาปืนเนี่ยติดตัวไปตลอดเวลา นะ ก็ต้องยอมรับนะครับอยู่จุดหนึ่งว่า คนเราเนี่ยมนุษย์เรานะครับเรื่องของอารมณ์เนี่ยเป็นสิ่งที่ควบคุมได้ค่อนข้างยาก อารมณ์บางท่านเนี่ยอาจจะเกิดการผันแปรแปรปรวน ช่วงปกติก็ปกตินะเป็นคนที่ดีมากๆแต่ถ้าเผื่อว่ามีอะไรที่มาสะกิดนะครับต่อมความโกรธความหงุดหงิดความโมโหเนี่ยเขาก็อาจจะหลุดนะครับในเรื่องของการควบคุมอารมณ์นะพอหลุดเสร็จปุ๊บในมือเนี่ยถือปืนอยู่ก็อาจจะใช้ปืนนั้นในการก่อเหตุรุนแรง ก่อเหตุรุนแรงนะครับถ้าเฉพาะนะครับคู่กรณีเนี่ยไม่เป็นไรแต่บางทีเนี่ยอาจจะมีบางท่านนะครับที่คุมสติไม่อยู่แล้วก็ใช้ปืนกระบอกนั้นเนี่ยในการยิงผู้บริสุทธิ์ เกิดขึ้นได้นะครับมีส่วนนะครับมีส่วนเพราะนั้นผมก็เลยมองว่าค่อนข้างอันตราย ถ้าเผื่อว่าเราจะพกปืนไปจริงๆนะครับในเรื่องของคนปกติทั่วๆไปเราก็ไม่มีการขออนุญาตแต่อย่างใด นะ มันย้อนแย้งนิดนึงนะค่อนข้างย้อนแย้งแต่มันก็น่าคิดนะน่าคิดนะครับในคลิปนี้ผมเนี่ยจึงได้ลองสะท้อนนะครับความคิดดูแล้วก็อยากจะสำรวจนะครับในความคิดว่าในสังคมไทยของเราเนี่ยในเรื่องของการอนุญาตนะครับแบบป หนึ่งสอง ให้กับคนปกติเนี่ยเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยอย่างไร นะมันมีทั้งข้อดีและก็ข้อเสีย ผมเพียงแค่ไกด์ไลน์ให้บางส่วนนะครับอยากได้มุมมองจากเพื่อนสมาชิกนะครับลองพิมพ์คอมเมนต์พูดคุยกันนะครับผ่านทางคลิปนี้ นะครับวันนี้ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณเพื่อนสมาชิกเป็นอย่างสูงนะครับที่ติดตามรับชมกันนะครับสวัสดีครับ